สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นไปบนภูชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะกำลังเดินทางอยู่นะคะทุกคน นี่จ้านะคะ ดีนะคะที่ฝนไม่ตกนะคะ นี่ เราก็เลยยังแบบขับรถสบายๆไปได้ตลอดทางเนาะ ไม่ลำบากนะคะ นี่จ้าบรรยากาศข้างๆทางนะคะ ระหว่างทางเดินไปภูชี้ฟ้านะ นี่จ้าก็เป็นแคมป์นะคะที่เรามาพักนะคะ ก็ไม่ได้จองเนาะ มาจองที่นี่ด้วยตัวเองเลยนะคะ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากนะทุกคน นี่ค่ะมาถึงประมาณตอนสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะทุกคน นี่จ้านะคะ ด้านบนก็จะเป็นภูชี้ฟ้านะคะ เห็นไหมด้านบนนะ นะคะ มือจ้าบรรยากาศรอบๆนะคะ แคมป์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่จะมีต้นกล้วยป่าด้วยนะคะ นี่นะคะ อากาศสวยมากทุกคนนะคะ เห็นไหมนี่จ้า นะคะ มีทางเดินให้สะดวกสบายเลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นเพื่อนเราเองนะคะ <laughs> นั่งไปทำอะไรข้างล่างมานะคะอ่า นี่จ้านะคะ เราดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะตัวอะไรกำลังร้องนะคะ จักจั่นหรือเปล่า โอ้ยใช่นะคะ โอ้ยดูใกล้ๆสิ ดูใกล้ๆสินะคะ โอ้บินแล้วนะคะ <laughs> บินแล้วนะคะนุ้ยจ้าก็เป็นแคมป์นะคะ วี ไอ พี นะคะ เราก็จะเข้ามาดูภายในว่า บรรยากาศแคมป์ วี ไอ พี จะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่ค่ะ มองไปเลยจ้านะคะ นี่ก็เป็นสวนกาแฟนะคะ ชากาแฟเหล้าเอ่ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีอ่าที่ล้างจงล้างจานด้วยนะคะทุกคนนะคะ อ๋อสะดวกสบายเลยนะคะ เหมาะกับอ่าคนที่เป็นครอบครัวนะคะ สามีภรรยาหรือว่ามีลูกนะคะมาเนาะ ก็แนะนำอ่าแคมป์ วี ไอ พี นะคะ นี่ค่ะก็จะมีที่นั่งสบายๆนะคะ วิวรอบๆอ่าแคมป์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็มาถึงก็ทันนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ บรรยากาศก็จะสวยมากนะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ แล้วก็เห็นที่แบบเหลืองๆเขียวๆเหลืองๆไหม อันนี้คือเป็นไร่ข้าวโพดของชาวชาวดอยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจากุชิหรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่ทราบนะคะ ไม่มั่นใจนะคะ โอเคเนาะ นี่ค่ะเขาจะมีผ้าขาวนะคะกั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราอาบน้ำแล้วคนอื่นจะเห็นนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปนะก็นี่ค่ะฝักบัวอาบน้ำนะคะโรรามาเห่า นี่ค่ะโคมไฟนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกนะคะ แล้วก็ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าห้องครัวหรือว่าอาจจะเป็นห้องอะไรก็ แล้วแต่เขานะคะ อ่าแล้วก็มาส่วนนี้นะคะทุกคนนี่จ้าวิวสวยๆกับนางแบบสวยๆนะคะนี่ก็ นี่นะคะเพื่อนเราเองนะคะนางเขินนางก็หลบกล้องนะคะ <laughs> ที่จริงก็เขินกล้องนี่แหละแต่พอเวลาถ่ายรูปนะโอ้โหร้อยพันหมื่นรูปนะคะทุกคน นี่จ้านะคะ เราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นภูเขานะคะฝั่งนี้นะคะไร่ข้าวโพดสวยๆงามๆนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ นี่พระอาทิตย์ใกล้ตกนะคะทุกคนสวยมากนะคะทุกคนเห็นไหมนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชอบอ่าบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกนะคะเพราะว่าอ่าเราจะได้เห็นแบบอ่าทุกอย่างเนาะคือชัดเจนมากแล้วก็จะมีแสงที่แบบสวยมากนะทุกคนเห็นไหมนี่ก็เป็นดอกอ่าอะไรนะคล้ายๆดาวเรืองเนาะแต่ไม่ใช่นะคะก็ไม่รู้ชื่อนะ <laughs> ส่วนตัวก็จะจำได้แค่ภาพนะคะแต่ชื่อก็จะไม่ค่อยจำได้นะคะเพราะว่าส่วนมากก็คือวันเกิดตัวเองก็ยังลืมนะคะทุกคน <laughs> บางทีอาจจะลืมชื่อตัวเองด้วยซ้ำนะคะ <laughs> นี่ค่ะพระอาทิตย์สวยมากนะคะทุกคนเห็นไหมนะคะ อืมไม่ได้โม้นะคะอันนี้สวยจริงนะคะดูจากดูจากภาพก็รู้นะคะสวยจริงไม่ได้โม้นะคะ นี่จ้าบรรยากาศรอบๆแคมป์ วี ไอ พี นะคะทุกคน นี่จ้าสวยมากนะคะ ด้านบนก็จะเป็นอ่าโดมนะคะปกติหรือว่าสองที่ที่ยังไม่ได้ อ่าสร้างสำเร็จเนาะก็จะเป็นเขาสร้างใหม่นะคะไม่รู้ว่าเขาจะสร้างเป็นกระโจมหรือว่าเป็นโดมเนาะก็ต้องดูต่อไปนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะภูชีฟ้าก็จะอยู่ด้านบนภูเขานู่นนะคะทุกคนเห็นไหมนะคะ นี่จ้าก็นะคะ ใกล้เย็นแล้วนะคะก็มานะคะ หมูกระทะปุปะนะคะหมูกระทุหมูกระทะเด้อนะคะนี่ก็ไว้นะคะ เราก็กินแบบเป็นเขาเรียกว่าเกาหลีเกาเหลาเด้อ <laughs> ไม่กินเหล้าเบียร์นะคะกินไวน์ค่ะกินไวน์แล้วก็โซจูนะคะกับ อ่าหมูกระทะนะคะชุดนี้ก็อ่าห้าเก้าเก้านะคะทุกคนห้าเก้าเก้าสามคนก็คืออิ่มอิ่มนะคะทุกคน อิ่มอิ่มเลยนะคะ นี่จ้าก็นะคะ ดึกแล้วนะคะตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะกับโซจูนะคะแต่ในแก้วไม่ใช่โซจูนะในแก้วเป็นน้ำโค้กนะคะทุกคน <laughs> หรือว่าน้ำไวน์นะคะเห็นไหมเห็นไอไหมนะคะนี่จ้ากำลังย่างนะคะ ด้วยความที่แบบอ่าตอนนี้ก็คืออากาศเย็นมากนะคะทุกคนลมมาทีนี้คือแบบโอ้โหทะลุเลยนะคะดีนะคะที่แบบอ่าหยิบอ่าเสื้อ ไหมพรมมานะคะเพราะว่าเรามาเป็นขี้เนาะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม <laughs> เขามาเป็นคู่นะคะเรามาเป็นกขคงอให้เขานะคะทุกคน นี่จ้ะแล้วก็ดีนะคะที่มีเสื้อใส่นะคะ อ่านี่ค่ะบรรยากาศในห้องนอนนะคะนี่จ้ะเขาจะมีโคมไฟนะคะ ม้วนม้วนม้วนเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนาะนะคะน่ารักตะมุตะมิอัครุอัครินะคะอิอิอินะคะ นี่จ้าก็เตียงนอนนะคะก็นอนได้ สองคนนะคะถ้าใครจะนอนสามถึงสี่คนก็ได้นะคะถ้ารักกันนะคะกอดกันนอนนะคะ <laughs> อ่านี่ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่จ้ามุมนี้ก็จะเป็นมุมอ่าแต่งหน้านะคะของสาวๆนะจ๊ะ อ่าแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มอ่าทิชชู่นะคะ หรือว่าวางของส่วนตัวเนาะสัมภาระส่วนตัว นี่ค่ะทุกคนนางแบบที่เราจ้างมานะคะ ก็คือค่าตัวนางแพงมากนะทุกคนอยากรู้ว่าเท่าไหร่นะก็คือเลี้ยงข้าวนางนะคะหนึ่งมื้อนะคะ ซึ่งเราก็ใช้มื้อนะคะมื้อเช้าเลี้ยงนางนะซึ่งกินฟรีนั่นเองนะทุกคน <laughs> โอ้ยโดนใจมากนะคะทุกคน และสุดท้ายท้ายสุด ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด สับตะไคร้ ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้า